ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวที่บอกว่าสะเทือนใจนะเกิดขึ้นกับเด็กหญิงอายุ 12 ขวบ คือมาขอความช่วยเหลือจากญาติ หลังจากถูกพ่อแท้ๆพ่อแท้ๆอาศัยจังหวะช่วงที่แม่ไปทำงานเนี่ยเอาเหล้าให้ดื่ม แล้วก็ให้ลูกดูคลิปโป๊
แล้ว
หลังจากนั้นล่วงละเมิดทางเพศลูกค่ะ
ลูก
เนี่ย เหตุการณ์นี้ค่ะทางคุณกันจอมพลังพาลุงและป้าของเด็กหญิงอายุ 12 ขวบไปที่สน.ดินแดงเมื่อช่วง 10 โมงเช้าที่ผ่านมาเพื่อแจ้งความร้องทุกข์เนื่องมาจากเด็กหญิงเนี่ยถูกพ่อแท้ๆล่วงละเมิดทางเพศอาศัยช่วงที่ภรรยาไปทำงานบังคับให้ลูกสาวดื่มเหล้าสูบบุหรี่เปิดคลิปอนาจารให้ลูกดูแล้วลูกสาวก็เมาขาดสติพอเมาขาดสติพ่อล่วงละเมิดทางเพศผลการตรวจร่างกายของแพทย์ยืนยันว่าเด็กหญิงถูกกระทำจริงคดีนี้นะคะเด็กหญิงให้ข้อมูลบอกว่าถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศมาแล้ว2 ครั้งเคยไปบอกให้แม่ทราบเรื่องแต่ปรากฏแม่นิ่งเฉยค่ะจึงตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ลุงฟังเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาพอลุงรับทราบและก็พาหลานสาวมาที่โรงพักเบื้องต้นตำรวจรับลงบันทึกประจำวันเอาไว้เนื่องจากแม่ของเด็กปฏิเสธให้ความร่วมมือเพราะกลัวว่าสามีจะถูกจับติดคุก ผ่านมาประมาณ2 สัปดาห์แม่ก็ยังบ่ายเบียงอ้างว่ายังไม่พร้อมแต่ก็ยังคงพาสามีย้ายไปอยู่ห้องเช่าห้องใหม่แล้วก็พาลูกสาวไปหาพ่อที่ห้องพักเป็นประจำก็เนี่ยตัดสินใจเลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากกันจอมพลังนะคะ
เหตุผลที่เราเชื่อว่าเขาเข้าข้างสามีเขาอะเพราะว่า เรื่องเกิดขึ้นตอนกลางคืน ได้กระทำลูกไปแล้วแต่วันรุ่งขึ้นตอนเย็นกลับพาผัวตัวเองหนีไปเช่าบ้าน ไปเช่าห้องใหม่อะ แล้วยังมิหนำซ้ำแทนที่จะปกป้องลูกเอาลูกซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปหาผัวตัวเองเพื่อเอาข้าวเอาปลาให้ มันไม่ถูกต้องอ่ะมัน คนเป็นแม่มันไม่รู้จะใช้คำไหนที่จะสรรหาที่จะพูดว่าคนเป็นแม่แล้วอ่ะ แต่หนูรู้แค่ว่าถ้าหนูเจอหน้าหนูขอตบค่ะ
ก็เป็นข่าวหนึ่งที่ไม่รู้จะเฮ้อตรงไหนเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นข่าวหนึ่งที่ ก็มีความละเอียดอ่อนในการที่จะต้องนำเสนอเพราะเป็นเรื่องราวของเด็กและเยาวชนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเป็นเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องที่เราก็ไม่ได้อยากจะให้มันเกิดขึ้นแต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่าในสังคมเรื่องแบบนี้ก็มีถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเฮ้อเรื่องไหนเอาเฮ้อเรื่องนี้ไหม
ค่ะ
บ้านนี้มีลูกสาว2 คน
หาพ่อ
คนนี้อายุ 12 ขวบใช่ไหม
ค่ะ
คนโตอายุ 15 ขวบ
ในขณะที่ ลูกตัวเองโดนทำร้าย
15 ปีขอไปคุณผู้ชม ก็เคยถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศเหมือนกัน เหตุเกิดเมื่อ5 เดือนก่อน แม่พาลูกสาวคนโตพาไปอยู่ที่บ้านทางภาคใต้ ปล่อยให้ลูกสาวคนเล็ก ถูกกระทำซ้ำอีกคน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ ก็เลย ให้ตำรวจดำเนินคดีกับพ่อและแม่ของเด็กอย่างถึงที่สุดคนที่พามาคือป้าใช่ไหม
ป้ากับลุง
พอเรื่องที่เฮอที่สองก็คือให้แม่เด็ก ดำเนินคดีกับสามีตัวเองไม่ทำเพราะเป็นห่วงสามีตัวเองมากกว่าลูก
ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำพยาน กับตัวเด็กก็ต้องใช้ทีมสหวิชาชีพมาพูดคุยกันแล้วก็ออกหมายเรียกพ่อและแม่ของเด็กมาให้ปากคำ ถ้าปฏิเสธ ไม่มาเจอกี่ครั้งกี่ครั้งเขาจะมีตามขั้นตอนอยู่ก็จะพิจารณาออกเป็นหมายจับต่อ
ค่ะส่วนเรื่องการช่วยเหลือเด็กทั้งคู่นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าไปดูแลน้องอย่างใกล้ชิดค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ